โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Pirate Warriors สี่ และตอนนี้เราอยู่กันกับตัวละครอย่าง Marshall D. Teach ยังไงล่ะฮะเสฮ่าฮ่าฮ่า มาขอบวกเลยแล้วกัน คอมโบเป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นทีทเหมือนกัน แต่ก็พอจะเล่นได้อยู่บ้างนะ โอ้ยแล้วก็ ท่านี้คือท่าทุบของหนวดขาวยังไงล่ะ เสฮ่าฮ่าฮ่า ทุบ เน้นเน้นโอ้โห เถื่อนกว่าเจ้าของผลดีกว่าหนึ่งสองสาม แบ็คโค ครอบไปครอบครอบคุมครอบคุม เดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่า ปุ๊บมันสะใจจริงๆขอดู skill หน่อยแล้วกัน เออ หวังบนความมืด โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยเพื่อนอือหือมันเถื่อนไง มันเถื่อนจังวะอือหือโคตรเอาหนึ่ง อันนี้คือท่าหนึ่งอ๋อแบบนี้ โอ้โห หนึ่งสอง สี่ อ๋อยกยกความมืดขึ้นแล้วก็ อืมหนึ่งสองสาม โอ้ย มันโกงเกิน ไปไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อ๋ออันนี้ก็คือครอบความมืดไปข้างหน้า อันนี้คือเลี้ยงได้นะ เลี้ยงเกตแล้วค่อยไปทุบอย่างนี้ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไม่ได้ละได้มากสุดแค่สี่ เฮ้ย ขอดูท่าหน่อยดิ โอ้ยนี่มัน ท่าเดียวกับหนวดขาวเลยนี่หว่า ท่าเดียวกับพ่อเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ ทุบทุบทุบ ตบไป ไม่ตายเฉยใครวะเนี่ยอ๋อว่าแล้วทำไมอึดจังฮอคินเหรอโอเคไปตบแจ็คเลยแล้วกัน ขี้เกียจตบลูกกระจอกแล้ว แจ็คอยู่ไหน ดูท่าวิ่งเนี่ย ท่าวิ่งหนวดดำแม่ง วิ่งเหมือนขี้คาตูดไงไม่รู้อะ <laughs> เอ้ยแต่มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างฉลาดเลยนะ มันวางแผนทุกอย่างเป็นอย่างดีก่อนที่มันจะลงมือหนวดดำนี้เป็นตัวละครที่ เป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ จริงๆนะถ้าถ้าได้อ่าน ONE PIECE หรือว่าได้ดูอ่ะ ผมก็ผมก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะถ้าถ้าได้สู้ กันจริงๆอ่ะ หมาขอระเบิดพลังหน่อยแล้วก็ อยู่ในความมืดไปซะแล้วก็ทุบ เออ อุ้ยไม่สะเทือนเลยเหรอบ้านะ ท่านี้ไปกินไปไง ท่าอะไรวะบอลความมืดเหรอ เออเฮ้ยไอ้แจ็คว่าไม่ใช่ละ เก่งจังวะ เก่งจังวะ เก่งจังวะโอ้โหจะตายเอาเออ ยกผืนดินไปดิ โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแจ็คมันเก่งจัด ไปก่อนหนีก่อน แจ็คมันน่าจะเป็นบอสแมปนะ เพราะฉะนั้นผม สู้ไม่ไหว ดูดความมืดเข้ามาแล้วก็ทุบ เออเขาเรียกว่าดูดเข้ามาในความมืดแล้วทุบแล้วท่านี้ก็ยกลอยเป็นไงยกลอยไปหน่อยยกลอยไปหน่อย เอ้ยพื้นที่จะโดนยึดแล้วลูฟี่อย่างนั้นเหรอขอระเบิดพลังหน่อย จะมาแย่งพื้นที่ของฉันอย่างนั้นเหรอไอ้หมวกฟางเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า เออจมไปดิจมในความมืดไปซะมึง ไม่ไม่เป็นไรเหนียวเหรอเหนียว เหนียวเหรอ หนึ่งสองสามสี่ ดูดเข้าความมืดไปเป็นไรวะเป็นไงเป็นไง เฮ้ย เหมือนจะ ไม่ได้เรื่อง หนึ่งสอง เออ ไม่ไหวแล้ว มึงโดนกูทุบ ในความมืดซะเออ ทุบแล้วแตกเป็นไง ไป โอ้ย ผิดทาง ไหนดูดิ ตรงนี้มีใคร โอ้โห ดี เอ็กซ์ เล็ก ดี เอ็กซ์ เล็ก เอ้ยมัน อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันมันอึด ไอ้พวกโซออนมันอึดจังวะอึดจังวะอึดจังวะ อืมเอาโอ้โหใช้ท่าฟรีเลยแบบนี้ มีใครเข้ามาโดนหน่อยเร็ว เข้ามาโดนหน่อย เฮ้ยแจ็คกำลังมาว่ะ เออเออ เออทุบไป แล้วก็ท่านี้ไป หวังวนความมืด เออเป็นลูกบอล ท่านี้ดูเหมือนไม่แรงแต่ก็แรง ร่วมมือป้องกัน อ๋อร่วมมือป้องกันแจ็คอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ดิก็คือเราชนะมันไม่ได้อยู่แล้วเกมไม่ได้ออกแบบให้ชนะแจ็คนะในด่านนี้ เราต้องป้องกันจนกว่า จะหมดเวลาใช่หรือไม่ แล้วก็ อย่างนี้ก็ดูดเข้าความมืดแล้วก็ทุบ รอระเบิดเออระเบิดแล้ว ระเบิดพลังไปหน่อยเป็นไง เฮ้ย ฉันนี่แหละสี่จักรพรรดิ เข้าใจหรือเปล่า เอาแม่งสแปมท่ารัวๆเออมึงโดนมึงโดนเนี่ยไอ้แจ็คไอ้มึงอึดจังวะ อึดจังวะ อึดจังวะโอ้ยหลบมาก่อนหลบมาก่อนอึดอึดอึดนักใช่ไหมอึดนักใช่ไหม อึดนักใช่ไหม เอาสแปมท่ารัวๆสแปมท่าเพื่อเป็นอมตะ เออระหว่างที่ใช้ท่าอยู่ไม่โดนโจมตีอยู่แล้วไง เอาดึงอากาศดิแบบเนี้ยดึงอากาศแยกออกมา ก็สะใจอยู่นั้นเนี่ยเอ้ยมันชนะได้อยู่นะแจ็คอะ ถ้าสแปมท่าใส่มันรัวๆแบบนี้เนี่ย มันต้องโดนว่ะมันต้องโดนไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันต้องโดนเออเออโอ้โหโอ้โห แจ็คไม่ได้โดนนะผมเนี่ยโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแจ็คแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บอ้าวดึงอากาศ มึงโดนกูดึงอากาศยังไงล่ะเป็นยังไง งัดแม่งขึ้นมา ดูดเข้าความมืดแล้วทุบไปไม่รู้ใช้แม่งมั่วมั่วซั่วทุกท่าไปหมดตอนเนี้ย อะไรไม่สนแล้ว โดนท่านี้ไปอีกหวังวนความมืด เออ สะเทือนบ้างไหมเนี่ยเอ้ยเกาะแตกปะเกาะแตกบ้างปะเนี่ย คือแตกหน่อยก็ดีนะเกาะมึงอะโอ้โหสามพันห้าแล้วว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยดูดเข้าความมืด มึงก็อือหือแต่ท่าแม่งสแปมได้รัวๆเลยเฮ้ยหนวดดำมันโกงนะเนี่ย ความมืดมันมันดูดทำให้ท่าสแปมได้รัวๆเลย งั้นก็ดึงอากาศไปกูสแปมท่าอย่างเดียว <laughs> ตายแจ็คมึงตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย จังหวะนี้มึงแตกแตกไหม แม่งไม่แตกว่ะ ระเบิดพลังยังไงล่ะ เออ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 มาดิมาดิมาดิ ดูดโอ้ยสแปมท่ารัวรัวจัดจัดแล้วก็ทุบ แตกไปเละเทะไปหมดมึงเป็นไงเสือฮ่าฮ่าฮ่า มีใครอีกไหมเนี่ย มีใครอีกไหมก็ดึงอากาศไปดี เอาโอ้โหเกมไวว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเกมจะไวขนาดนี้ โอเคครับสำหรับ gameplay ของหนวดดำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตัวหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็ขอกันมาได้นะครับ ไม่ไม่ว่านะขอได้นะ โอเค